กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านหนองโกมพี่น้องเอ้ยนครไกรสรพรหมวิหารเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็คือมีอันน่ะชาวบ้านเพิ่นเนาะน้องท่านหนึ่งเพิ่นส่งไปบอกทาง Facebook บ่าวเตียงว่ามีครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้อง อาศัยอยู่กระต๊อบนี่แหละพี่น้องทุกข์ยากขาดแคลนเนาะ ตอนนี้ก็บ่เตียงมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปถามไถ่เบิ่งเพิ่นว่า ความเป็นไปเป็นมามันเป็นแนวใดพี่น้องเนาะ คือจั่งว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ สบายดี
สบายดี
เออ โดยโดยเอ้าสบายดีสบายดี อืมพากันอยู่ในนี่บ่นี่
อยู่นั่นนี่แหละ
อ๋อโดยโดยอ่ะขอโทษเด้อมีตุ นี่ไม่แน่ <coughs> อันบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอยู่นี่เลยบ่
อยู่หอคำ
ฮะ
อยู่หอคำ
เขาคำ
อืม
บ้านหัวค่ำและบ้านเดียวกับน้องนะ
บ บ้านหัวคำ
อืมบ้านเดียวกันแล้ว
ดงน้อยหัวคำพุ อ๋อ
เออ เพิ่นละมาปัวลูกเพิ่น
โดยแล้วไปเฮ็ดได้เจ้าคือได้มาอยู่นี่เนาะ
อ้ายเอามาอยู่นี่
อ๋อ
บ่มีนี่แหละเพิ่นเอามาเผา
ความทุกข์ความยากนี่แล
ดินอยู่ใน้นี่
ว
โอ้
มาเผาขี้ดินขี้ดอนนี่แหละ
โดย บัดนี้อันนั้นดินหม้องอยู่หม้องเช่านี่ก็บ่ได้แม่นของเจ้าบ่นี่
บ่
ของไผใช่ไหมตุ
ของแม่เพชรอยู่สวรรค์พุ่น
ของคนในเมืองพู้นแหละ
อื
ของคนในเมือง
ม อันเจ้าอายุจักปีนะ
อัน
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบแปดปี
ชื่อหยังหั้นน่ะเจ้าชื่อหยัง
แม่นแล้ว
ซื้อแล้ว
ชื่อแลอ๋ออันนี้ลูกสาวบ่
ลูกสาวอยู่กับผู้นี้แหละ
อ๋อ โดยโดยโดยอันนี้ หลานอันนี้
หลานอันนั้นก็หลาน
อ๋อ
มายืนอยู่พี่
มาพี่ละมาพี่อันนี้ก็หลานบ่นี่
หลาน
อ๋อโธ่อ่ะสบายดีเด้อหั่นล่ะสบายดีเด้อนบมือดู
สบายดี
ชื่อหยังอันนี้หมอน้อย ชื่ออ้อนอายุจักปีล่ะ
อ้อน
สิบปี
อืมอันนี้ก็น้องเพิ่นบ่
อืม
อันนี้ก็เฒ่าแอ
อ๋
เฒ่าแอน้อย
นางเอมมี่
อ อ๋ออันนี้เป็นลูกเจ้าเบิดบ่
แม่น
อ๋อใช้ผัวเจ้าไปใช้
<laughs> จะเพิ่นไปใส่แห้วหนูล่ะวะ
อ๋อมีจักคนอยู่นำกันนี่เนาะ
หกคน
มีหกคน
โอ้หกคน
หกคน
โดยโดย มาอยู่นี่แต่หึงแล้วบ่แม่ตุ
สิบปลายปีแหละ
ป๊าบัดอันน่ะ
สิบสองปี
ขอโทษเด้อบัดอยู่ทางบ้านพุ่นน่ะบ่ได้มีอันนั้นบ่บ่ได้มีดินมีดอนมีไร่มีนา
บ่มี บ่มี
โอ้
บ่มีดินบ่มีดอนก็อยู่ช่วยไร่ช่วยนาเขากิน อยู่บ้านน่ะก็ดี
โดย โดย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 
และอ้ายว่า ไปเผาสวนเขามึงสิไปบ่
อื
บ่อยากไป
ม
บ่อยากไปแล้วว่ะ
อืม
ไปเบิ่งดู
อือ โดยโดยโดย
เพิ่นก็อยู่สวรรค์
อ๋อ
มาปะไว้แล้วก็อยู่สวรรค์ หากินแล้วบาดนี้
โดย โดย แล้วบัดนี้อันน่ะเจ้ามาอยู่นี่น่ะแบบแบบว่าเพิ่นให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บ่เพิ่นบ่ได้ไล่หนีบ่นี่หรือใด
บ่
อ๋อ
พุ่นแหล้วเพิ่นว่าเฒ่าเพิ่นอัน
เป็นดินของพี่น้องบ่หรือว่าจั่งใด
ดินของพี่น้อง
อ๋อ
พี่น้องพี่น้องห่างๆนี่แหละเพิ่นว่าอยู่จนซ้ำกูเจ้าขายนี่เพิ่นก็เจ้าขายแล้ว
อื มๆๆ อื ม โดยโดยโดย
เพิ่นก็มาปลูกมันต้นมันสำปะหลังหั้นเด้
มันมันนี่ก็ของเพิ่นบ่นี่
ของเพื่อน
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนำเพื่อน
โดย
ของอยู่ดินเพื่อนเด้
บัดขอโทษเด้อพ่อตู้ไปไสซะ
ตายแต่เหิง
ตายแล้วอ๋อ
ตายแล้วบ่มีแนวปิ้นแนวปัว
เพิ่นเป็นแนวใดแม่ตู้เพิ่นคือตาย
ปอดเป็นปอด
เป็นวัณโรคปอด
อ๋อ โดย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 
ปัวก็เมื่อยปัวแล้ว จักสิเอาหยังปัวแล้วก็ตายไปซื่อๆ
อืม เพิ่นมาตายอยู่นี่บ่
ตายอยู่บ้าน
อยู่บ้านอ๋อ อันจะมีลูกจักคนตู้
มีลูกสามคน ผู้หนึ่งน่ะก็อยู่ดงเห็นพู้น
สาม อืม ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อ บัดนี้คนที่เท่าใดนี่เนาะ
ฮะ
อัน
ที่สามแล้วนี่
คนที่สาม
ลูกหลา
ลูกหลา
อ๋อลูกหล้า
อืม
โดยโดย
ผู้หนึ่งก็เอาเมียอยู่กับบ้านนี่ก็ไปอยู่นอกพู้น
อ๋อ
เขาก็มาช่วยเหลือมันเฮ็ดเรือนแนวนี้
อา
ได้ลูกสามคน สามสี่คนแล้วหมอนะ
เจ้า
สี่ค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เขาก็มาช่วยเหลือแล้ว
อื
เฮ็ดเรือน
พี่น้องมาซอยอะนะกะ
ม โดยโดย
ยังแต่แม่นี่แหละ
อืม
อ้อย
โดย บัดนี้ลูกหลานเข้าโรงร่ำโรงเรียนเบิดแล้วบ่
เข้าเบิดแล้วนี่
เข้าเบิดแล้ว
อืม
เครื่อง
ปหยังแล้วนี่ล่ะ
ฮะ
ปสี่
อืม
อันนี้ปสองอันนี้
เขามาช่วยเหลือแล้ว อันส่งเสื้อนี่
อื
นี่อนุบาลอันนี้
ม
อันนี้เครื่อง เครื่องเพื่อนก็ดี
อ๋อมีมีเพิ่นมาช่วยเหลือพวกอันน่ะเครื่องเรียนนำแหน่แล้วเนาะ
เออเครื่องเฮียนแล้ว
ดีดีดีทางภาคส่วนใดมามาช่วย อา
ฮะ
อืม จักเพิ่นว่ามีโครงการ
อ๋อโครงการช่วยเหลือนักเรียนโดยตรงนี่บ่
โครงการเพิ่นซอยแม่นเออ
โอเคโดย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 
เพิ่นซอยเราก็ได้สามปี
อืม <clears throat>
ซอยแต่ครอบครัวละคน
เจ้า อืม โดย บัดนี้อันน่ะมาอยู่กันในนี้นี่ ไร่นาตะกร้าบ่มีมันกินข้าวกินน้ำเอาข้าวมาไสกินเนาะ
บ่มี ไปหากินนี่แหละลูกเอ้ย
อ๋
หาแหย่
บ่ม
อ
ไข่มดดำมดีแดงกุดจิหล่อยาม
อันนี้ก็หาก็มาแต่ขายไข่มดแดง
อ๋อ
แล้วก็ไปซื้ออันนี้นั่น
พอได้ซื้อข้าว
ของพี่น้องผู้เป็นนี่แล้ว
อื
เอามากินนี่
ม
เอามานึ่งสู่เพื่อนกินก็กินนำเพื่อนแล้ว
โดย โดยโดยโดย เราก็หาหั้นหานี่มาแลกมาขายแล้วก็ไป
เออหามาเปลี่ยนมาขายเออ
เปลี่ยนเอาเนาะอ๋อ
ไปหาได้มื้อละสี่โลห้าโลมื้อละสองโลมื้อละโลก็มี
ซื้อ นี่เด้นี่ ในกะโหลงนี่แหละนี่
โด ย
ยังอยู่สามโลบ่หรือสี่โลอยู่ในนี่นะ
อืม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  อืม บัดนี้อัน พากันหกคนพากันนอนอยู่ในไสนี่อันนี้ก็แม่นบ่นี่
อันนี้นะก็
อาหารสองคน
ป๊อ
อันนี้นะก็นอนนำแม่เฒ่านี่แหละ
อยู่นี่สอง
อ๋อ หม้องเจ้านอนอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอออยู่ อยู่หันสองอยู่นี่สี่
อื มเดี๋ยวขอโทษเด้อขอถ่ายเบิ่งหน่อยเด้อ
อ่า
โอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม โดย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  อันนี้แม่เฒ่านอนอยู่ในพี่สี่คน
นี่แล้วนี่
อยู่นี่อยู่นี่สี่อยู่หันสอง
อืมอยู่นี่สี่ แม่เฒ่านอนใช่ใช่แม่ตู้นอนพุ่น
แม่นอนอยู่หัน
แม่
อ๋อ แม่ตู้นอนอยู่พี่พี่น้องนี่เนาะ
เออ
อืม โดยโดยอยู่ในนี่บ่เป็นสิบปีนะ
อยู่
เออ
ป๊
อยู่ในนี่หักปวก
อยู่ในนี่แหละ
อ
กินเบิดแล้วพอดีกำลังคูลงมาก็ดี
โด ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของเจ้าเองบ่นี่
ของตัวเองนี่แหละ
เออ
เลี้ยงไปพอได้แก้แหละยามบ่มีก็พอได้ขายเทื่อละสิบโต
โดย <clears throat> น้ำปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กินเนาะ
ไก่ก็สามโต
อ่า
เป็ดก็ห้าโตหกโต
ขายนำ
โดย
บ่มีแล้วก็ขาย
ผักก็ปลูก
อ่าปลูกผักปลูกหญ้ายังใครอยู่พอได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บผักก็ไปหาแลกหาเปลี่ยนเขากะ
อืม หาเปลี่ยนเอาเนาะ
อืม
อืม โดย อืม
เอาไปเปลี่ยนข้าวบ่ได้พอได้ค้ำได้ขายดอก เก็บผักแล้วก็เอาไปหาเปลี่ยนข้าวมากิน
โดย อืม มีแต่หาไปทีละแรกไปวันๆแหน่เนาะ
ไปแล้วสิ เออ
โดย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 
ไปแล้วกับลูก พูดแล้ว
ลางเทื่อก็ เพิ่นมาช่วยเหลือเพิ่นว่าบ่ให้ขาดโรงเรียนแต่ทางเฮานี่มันก็บ่มีเฮาก็ได้เอาลูกไปเป็นหมู่ไปหาอยู่หากินพอได้ค้ำได้ขายเฮาก็
อื ม โดยโดย
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปนี่ไปนำแม่
มื้อวาน
อื
โอ้ยวานนี่
นี้วานนี้บ่ได้ไป
ม โดยโดยโดย
มื้อไปมื้อบ่ได้ไปนี่แหละ
บางมื้อไปมื้อบ่เนาะ
อืม
อืม
เฮาบ่มีสิเฮ็ดแนวใดซะ
อื ม
จักหน่อยไปไปโรงเรียนแม่เงิน
โดย
ให้แล้วผู้สองพัน
อืม
ได้พันหนึ่งก็บ่ได้
บางมื้อก็บางมื้อก็บ่ได้
มื้อเท่าไรเอาให้เพิ่นไปโรงเรียน
มื้อละพันบางเทื่อก็มีแหน่ก็สองพัน
อื ม ไปซื้อ
บางมื้อก็บ่ได้จักกีบบางมื้อก็
ไปซื้อกินหยังล่ะอยู่โรงเรียน
ขนม
ซื้อขนมตรงเท่าไรตรง
คันไปแต่เช้าไปซื้อกระเปียกกิน
ถุงละพัน
ตรงละพันกีบนี่ โอ้
บางเทื่อก็ถุงสองพัน
โดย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 
หมู่บ่มีก็ซ่อมปากหมู่หั้นแหละ
อืมเอาเดี๋ยวระบ่าวสิหาเบิ่งกันน้อยให้ก่อน พี่น้องเอ้ย โอ
นกปะเด้อ
้
อย่าอมมือกว่าลูก แซ่บ
อืม
มันเบิ่งบ่มีกะเฮาก็ซ่อมปากหมู่แล้วแม่เอ้ยว่ะ
อื ม
เอา
โดย
ป้าเพิ่นเด้
ไอ้อันนี้เอาของของอีหล่าอะล่ะ
ทุญะลูก
โดยอะ
ขอบใจแล้วบ่เดี๋ยวก่อน
อ่า อันนี้อันนี้อันสองคนเด้อ คนละสิบพันเด้อล่ะเด้อ ปันกันเด้อ
นกเอา
นบเอาลูก
เอ้าโดยปันกันเด้อ คำไปอันน่ะมื้อคำเอาไปมื้อสองพันก็ได้อยู่ดอกคนละห้ามื้อฮะ
อืม
<laughs> โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม แต่ว่ามาอยู่นี่ก็แต่เด็กน้อยนี่ทันได้ใหญ่อยู่จักบ่
ยังทันได้ได้
ยังทันได้ได้ซ้ำป๊อดโตพี่น้องยังทันได้ได้หมู่นี่
สิบสองปีอันนี้ก็สิบปี
อืม มาได้อยู่พี่เบิดนะเด็กน้อยนี่เนาะ
ได้อยู่พี่
แม่น
<coughs> โดยโดย ป้าพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> จนแป้แปลนเบิดมาเห็นแถวนี้ตะกี้มาทุกสิหกแท้นี่เนาะ
หกแล้วมาเป็นนี่
อื ม
มือแม่นี่แล้ว
หกเบิดละแถวลุ่มพูมีแต่หญ้า
หัวสวนพวนปิ่นก็มีแต่แม่นี่แล้ว
อืม
เขาเอาลักมาให้แล้วก็เฮ็ด
โดยโดยโดย
นั่งอะละนั่งอะเรือไปตาม
อื
หัวแล้วมัด
ม เจ้าเจ้า
บ่ได้อยู่
อันขอโทษด้วยตั้งแต่มาบ้านตั้งแต่บ้านเกิดตะกี้น่ะตะกี้ก็พอมีอยู่บ่อันมาแต่พุ่นน่ะดินดอนน่ะ
ก็บ่ได้มีแหล้ว
บ่มี
อยู่นำไสแต่ตะกี้เนาะอยู่อยู่บ้านพุ่นน่ะอยู่ดินดอนไผอันนั้นน่ะ
ดิน
ว่า
แม่เฒ่ากับ ก็มีมีก็เฮ็ดได้อัน
บ่แพ้บ่แพ้ผู้ชาย
บ่แพ้เอื้อยแพ้น้องนั่นแหละเพิ่นเป็น
อื
เพิ่นบ่ให้
ผู้ชายเพิ่นเอาเบิด
ม อ่าดินดอนกับมูลมั่งน่ะพอมีอยู่แต่ว่าพี่พี่น้องเอาเบิดว่าง่ายใช่บ่
มีอยู่ตะกี้นั่น
แม่น
อ๋อ
คอยนะคันเว้าพื้นอันนั้นนะคอยแค้นอยากสลบไปเอื้อยน้องบ่ให้
โดย เป็นจั่งใดแม่ตู้
ใบตาดินเพิ่นบ่ได้แยกและเพิ่นเพิ่นเป็น
อ๋อ
เพิ่นบ่ให้
คนถือและเพิ่นบ่ให้
นาน่ะก็บ่แม่นสิหอม
อื
ดินข่อยเพิ่นปั้นแล้วแหละ
ม
เฮาผู้หญิงแล้วเว้าบ่ได้
ซ้ำอยู่ดอกหนองอันนี้
ป๊อ
เขาหอกบ่ให้ เฮ็ดได้ได้ซะ
โดยพี่น้องกันแท้ๆนี่บ่ให้
พี่น้องที่ปัวยันตีนกันนี่
อ้าว
สิว่าแนวใดซะ
สร้างเว้าแท้
ทางนี้เนี่ยก็จนอยากสลบไปพู้นแหละ
โอ
อ้ายน้องบ่ให้
้ โดยแต่ว่าหากแบ่งกันจบเจือพ่อแม่ก็แบ่งให้จบเจือ
แป้งหาจบเจือหักพ่อแม่ตายเบิดแล้ว
แบ่งแต่ยังบ่ได้แยกใบตาดิน
อ๋อ
และเพิ่นก็บ่ให้เลย
พอสิแบ่งให้จักเล็กจักน้อยก็บ่ให้เนาะ
บ่บ่ให้หลายก็ให้น้อยหนึ่งอ้ายเอ้ย
แม่นแม่น
อ้ายก็ชำพ่อน้องมือจะ
เพิ่นเป็นอ้ายเจ้าบ่
ฮะ
อ้าย
อ๋อ
เพิ่นบ่ให้เลย คันเว้ามานั่น พ่ออยากสลบพู้นแหละ
โดย
บ่อยากเว้าพื้นแล้วก็พออยู่
อื ม
จะว่าลูกหลานนั่น
โดยโดยมีผู้เดียวหั้นบ่น่ะอ้ายเจ้าก็
ผู้ ตายเบิดเลยได้อันพวกขี้โลภนั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้อ๋อบ่เห็นว่าสิยืนเนาะ
เออ บ่ได้เฮิง
เนาะแม่น
เออ อ้ายผู้ที่หนึ่งอ้ายผู้ที่สอง ตายเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
อันผู้ขี้โลภนั่น
ผู้ที่โลภดินโลภรอนไปน่ะ
เออ
บัดนี้ก็ยังเหลือแต่ลูกแต่หลานเพิ่นเนาะ
ยังแต่ลูกแต่หลานก็บ่ได้แล
อ๋
ลูกหลานก็
เจ้าก็ดี
อ
พ่อตายแล้วก็ผิดเลวกันย้อนดินอันนั้น
พิษ อยากฆ่ากันเอื้อยน้องหั่น
อืม
อันผู้ขี้โลภดินนั่น
เฮาก็ บ่อยากสนสนก็เฮ็ดแนวใดเอื้อย
โดย
จนเขาเอาเขาคุก
น้อง
อยากฆ่าเอื้อยอยากฆ่าน้อง
อันหลานหั้นบ่
เออหลานนั่นลูกอ้ายนั่น
ป๊อ พิลึกพิโลแท้เนาะ
เออ ก็ฮ้อนหนอยู่ท่าคุมือนี่ ญาติแย่งกัน
อืม
นั่นก็ได้
บัดได้แม่ตู้ก็เลยปบมามาฮุบมาอยู่นี่ซะเป็นสบายใจกว่าเนาะ
ตายไปแล้ว มาอยู่พี่ เออ ผู้อ้ายผู้ที่สองหัน
อ๋อ
จับพ่อเสือจิควักโลดเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นกองโห้ลนตะกี้นะ
โอ
เพิ่นอยากยิง
โดย อ๋อ
อยากยิงน่ะอ้ายน้องหันหาออก
โดยโดย
สิว่าน่ะได้จังยังอยู่กูมือนี่
ป๊อ
แล้วก็ตายไปแล้วแล้วก็ ข้อยก็ นบเอา
อื
เพิ่นหักจะเห็นพระเจ้าหักจะเห็น
ม
พระเจ้าอวยพรเด้อว่ะ ข่อยมาก็บ่ได้เฮิง
เฮ็ดกันนี่ดอกเนาะ
เออ
พี่น้องกันแท้ๆก็โดย
เออ ข่อยมาแล้วก็บ่ได้เฮิง
อะไรคือ
ก็โซ
อื
เอานะเฮ้ย
ม
เมื่อยอิดอ่อนเข้า
อ๋อ
แล้วก็ป่วย โซมาแล้วก็ปิ่นปัวเอากันก็เบิดเท่าใดอันนั้นก็ดี
อ๋อ
สิว่าแนวใดซะ
โด ยโดยโดยโดย
บาปเวร ข่อยว่า
แม่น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 
เออ ข่อยก็บ่ได้ปล่อยให้เขาทุกข์ข่อยก็บ่ได้ปล่อยให้เขายาก
เป็นเองมันดอกเนาะขี้โลภโพดเออแม่นแม่นแม่นบาปกรรมตามสนองพี่น้องเอ้ย
เป็นเองมันเพิ่นเห็น ตายเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ ตายเบิดแล้ว
เออบ่ต้องรอชาติหน้าดอกเออ
ชาตินี้โลด
แม่นแม่นแม่น
สิว่าได้ได
เอาจั่งใดก็เราก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละเนาะเฮ็ดจั่งใดซะ
เออ อันนี้ก็ไปหาอยู่หากินอี้พ่ออีแม่น่ะ
โอ
ตามเฮาบ่ม
ตายอยู่คาเข่าเน่าอยู่คามือแม่
ี
อื
นี้
มเจ้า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 
สิว่าแนวใดซะ
ที่จริงเจ้าเป็นผู้หญิงสมควรเจ้าพี่สิได้เนาะ
เออ เออ
มันเป็นอยู่นำพ่อนำแม่แหล้วเจ้าเนาะสมมันเนาะแม่น
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่
ผู้หญิงก็บ่เก่งซะเพิ่นเป็นผู้ชาย
แม่น เออ
เออ ข่อยจะหนบมือ ข่อยว่าอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเอา
โดย อืม
กะลูกนี่ก็บ่ได้ได้มุนมั่งจังขยาอ้ายบ่ให้ ขอน้ำอ้ายน้อยหนึ่งอ้ายก็บ่ให้อยากได้ดินบ้านดินเมืองนี่แหละ
โดย
พอได้ปึกปลูกเรือนอยู่น้อยหนึ่งก็
อ้ายก็บ่ให้ เว้าแนวใดก็บ่
โด
เอาว่ะเพิ่นก็บ่
ให้
ย
ให้
แต่ว่าเป็นคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่น่ะคือเจ้าอ๋อ
ละ เออ คอยนี่แหละตายคาเข่าเน่าคามือ
โดย
เว้าขออนุญาตน้ำขี้เหนียวอยู่น้ำข่อยพ่อน่ะโซ่สามปีพู้
ป๊า
ข่อยจนเพื่อพาไปอันครัวพ่อหัน อึดตะอยู่อุตะนอน
เนาะ
สิว่าแนวใดซะข่อยก็นบเอา
โดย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 
นบเอาเท่าคู่มือนี่
อืม ใจนั่นเนาะตู้เนาะเว้ามาแล้วก็โอ้ โดย เอามื้อนี้เฮาแวะมาดอกบ่มีหยังมาฝากมาต้อนมีแต่เอาเงินนี่แหละแสนหนึ่งไว้ให้แม่ตู้ไว้ซื้อข้าวหมากคำพูเด้อตู้เด้อ
เออ อ้าวให้อยู่ดีมีแฮง
โดยเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้พุ่นแหละทางต่างประเทศเนาะ
อืม อืม อืม
โดยฝากอวยพรให้เพิ่นในแม่ตู้
ให้อยู่ด
โดยี
ให้อวยพร
โดย
ให้สุขภาพเข้มแข็ง เจ้าใจดี
สาธุโดย
สงสารแม่
โดยโดย
ก็ขอให้พระเจ้าเบิ่ง
โดยสาธุเนาะ
อวยพร
แม่ตู้ก็สู้ๆเด้อตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเจ้าเจ้า
อืม ขอให้มั่นให้ยืน ทางนี้
ไปอ่าเฮาขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อตู้เด้อ
อืม
โดยโดยเอ้าสู้ๆอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย
เจ้าพระเจ้า
โดยโดย
ขอให้มั่นให้
เดินทางปลอดภัยเด้
โดย
ยืน
อ
ขอโทษเด้ออ่าโดย
อืม ลืมเลยเด้ทางนี้
<laughs> ไปอันบักหล่าอัน ละว่ามีขนมอยู่ในรถนะมาเอาขนมนะละว่าลืมเอาลงมาเนาะ ขนมให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้ให้หลานเรากินเนาะ เอาล่ะเอา อะ ปั่นกินเด้อ อ่าโดยโดยอ่ะไปปั่นกันกินเด้อกับน้องเด้อ <laughs> แล้วว่าเมื่อก่อนมื้อนี้แบ่งกันกินแบ่งกันกิน โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่เตียงก็สิขอตัว กลับก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเป็นโบสถ์นั่นแหละพี่น้องเนาะ เป็นโบสถ์เพิ่นแต่ว่าเราอยู่หลังโบสถ์ ปุ๊บพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างหลังพุ่นแหละมันกระทุ่มเราอยู่เนาะ นี่ก็อยู่หลังโบสถ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะค่ำแล้ว เมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยพักผ่อนบาดนี้